ถ้าวันนี้คุณอยากให้คนคนหนึ่งที่ทิ้งครอบครัวไป กลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะครับ กลับมาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณต่อเหมือนเดิมนะครับหนึ่งครับ คุณต้องใช้เทคนิคจากคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ในการดึงเขากลับมาไอการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมันเลิกคุณไปเนี่ยเพราะมันดูถูกครับ มันมองว่าคุณเนี่ยไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอานะครับ บางทีมันก็ทักมาพอคุณตอบไปมันก็ดองแชทคุณนะครับบางบางวันก็ทักมาบางวันก็หายไปโผล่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 เพราะอะไรครับ จริง ๆ บางครั้งที่คนเขาทักมาเนี่ย มันแค่ทักมาลองเชิงว่าคุณยังเป็นของตายอยู่หรือเปล่า มันไม่ได้จะกลับมาครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องทำให้เขาเนี่ยดูผิดครับ จากที่เขาดูถูกต้องทำให้เขาดูผิด เขาทักกลับมาเปิดอ่าน แต่ห้ามตอบสองครับ เขาคิดว่าเขาหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีกครับ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ดีสุดครับ เขาต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณครับ คนบางคนเนี่ยอยากให้แฟนเก่ากลับมา โพสต์เศร้า ท้อ เฟล กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แชร์แคปชั่นเศร้าๆ อกหักอกหัก หวังว่าไอ้ความน่าสมเพชของเราจะทำให้คนกลับมารักมากขึ้น คุณฝันไปเถอะครับนะครับ เพราะอะไรครับสี่ครับ คนจะกลับมาด้วยความหวังแบบใหม่ๆครับ ไม่ใช่อะไรแบบเดิมๆเท่านี้ลุคของคุณสไตล์การแต่งตัวของคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิมคำพูดคำจาก็ยังคุยถึงอดีตเหมือนเดิม พ่อของคุณสบายดีไหมแม่ของคุณสบายดีไหมญาติของคุณสบายดีไหมนี่คืออะไรครับ คุณกำลังพูดถึงเรื่องเดิมๆคนอยากกลับมาเพราะเห็นว่าชีวิตของคุณมีอะไรแบบใหม่ๆ ไม่ใช่อะไรแบบเดิมๆและจริงๆเรื่องนี้มันยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ เช่น บางคนไปทักหาพ่อแม่ของเขา ทักหาญาติโทรหาญาติหาเพื่อนของเขาช่วยง้อช่วยคุย พังทุกราย ไม่เคยมีเคสไหนรอดสักรายหนึ่งครับ พอไปทำแบบนั้นนะบางเคสเนี่ยเขาเลิกกับเราไปแล้วนะครับ แต่เวลาเขากลับมาขอมีอะไรด้วย ก็ยอมเขาหมดทุกอย่างครับ หวังว่าจะมัดใจเขาไว้ได้ ถ้ามันมัดใจได้มันมัดใจได้ตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานกันแล้วครับ ไม่ใช่จะมานึกมัดใจเอาวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จงทำตัวเองให้มีค่าให้มากที่สุด อย่าทำตัวเองให้ไร้ค่าและหวังว่าเขาจะสงสาร แต่คนอยากได้คุณเพราะเห็นคุณค่าในตัวของคุณครับนะครับ และเรื่องนี้จริงๆมันจะมีเรื่องของวิธีการแกะปมของอีกฝ่าย เพราะมนุษย์เนี่ยมันจะวิ่งไล่ตามปมในชีวิต อยากให้คนคนหนึ่งมาตอบสนองความขาดในใจ คุณต้องแกะปมของเขาออกครับ แล้วก็ปรับลุคของตัวเองให้ตรงกับปมที่เขาต้องการ แค่นี้แฟนเก่าก็กลับมาครับนะครับ เรื่องนี้จริงๆคุณไปเช็ครีวิวของครูคมนะครับที่หน้าเพจ มีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รีวิวสำหรับเรื่องของคนที่แฟนกลับมารักนะครับ การดึงแฟนเก่ากลับมา แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาบล็อกไปแล้วค่ะ มันจะเห็นหนูยังไงนะครับเขาล็อกโปรไฟล์ค่ะ เขามีความสุขกับคนใหม่แล้วค่ะ เขามีความสุขกับคนใหม่คุณก็ต้องทำให้เขามีความทุกข์กับคนใหม่ มันมีวิธีการนะครับ เขาบล็อกคุณคุณต้องมีวิธีการทำให้เขาปลดบล็อกนะครับเรื่องนี้ไปไปทบทวนในสั่งจิตแฟนเก่า